นี่พี่น้องนอนี้นะกำลังแม่นแม่นเนาะบ่มเนาะ
อืม
ถ้าบ่เบิ่งดีๆนี่บ่เห็นซ้ำนี่อู้ขาวขนาดอืมนอนี่นะพี่น้องคุณนะป้าน้ำเป็นไงน้ำน้ำฝนน้ำหมอกนี่ยังติดปลายนอโคตรคักเลยคุณนะ
อืมหน่อขาว เนาะ อืมหน่อขาวแท้ขาวว่ะ
นอใหญ่ขนาด
อืม
ป๊าดคักขนาดเลยทุกคนพุ่นนะป๊าดวัดพุ่นนะพี่น้องพุ่นนะอู้
อืม โอ้
นอบักใหญ่ๆ
หน่อเป็นไง
สบายด
สบายดีีสบายดีกันตอนเช้าๆเด้อพี่น้อง
พี่น้องมื้อนี้เราสิพาทุกคนไปหาหน่อไม้นำกันเนาะ
แม่น
ซึ่งหน่อไม้ที่เราจะพาทุกคนไปหานี้เป็นหน่อบอนเนาะทุกคนหรือหน่อหน่อหุ่นไห้นั่นเองหน่อไฟไหม้เนาะ
แม่น ช่วงนี้เพิ่นก็เป็นฤดูกาลเฮ็ดไร่เนาะเพิ่นก็พากันถางถางอ่าหน่อซอดถางป่าหน่อซอดเนาะพี่น้อง
แม่น
แล้วบัดนี้เพิ่นจูดแล้วมันหน่อเฮ็ดให้หน่อออกหั้นนะเราก็เลยสิไปหาหน่อเนาะมื้อนี้เนาะน้องยูเนาะ
แม่น แม่น เพราะว่าช่วงสองสามมื้อก่อนนะทุกคนลองสาดนะฝนตกหนักเอาแท้เอาว่าแล้วมาบวกใส่อ่ามื้อสงกรานต์คนลิ้นสงกรานต์แด่จังซี้เด้อคนหน่อคือสิออกแบบแม่นปะลอดปะแลดอุ้ยขุดเอาเป็นตาม่วนขนาดเลยพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเราสิได้หน่อบ่หรือว่าคนมาก่อนเราตอนนี้
เนาะ เออ
<laughs> ยามใดก็จินตนาการว่าเพิ่นลิ้นสงกรานต์เพิ่นบ่มาหาหน่อบัดสุดท้ายละ
เออ ว่าสุดท้ายแล้วโตแล้วบ่มันบ่สุดท้ายแล้วแม่นโตที่บ่ได้เนาะ
ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะว่ามื้อนี้เราสิได้หน่อบ่เป็นกำลังใจให้เราเด้อหาหน่อครั้งนี้ว่าอาจสิได้หน่อหลายส่ำแต่ละปีบ่เพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีแรก
แม่น ปีแรกเนาะที่ไปหาหน่อไม้เนาะน้องอยู่เนาะ
แม่น แม่นนี่ตอนนี้พวกเราก็มาฮอดป่าหน่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ยินเสียงคนเว้า
มาเบิ่งกันว่าสิได้บ่อุปกรณ์ของเรามื้อนี้ก็สิมี
โห
อ่า
มีส่วนเบิ่งแต่ส่วนนี่นะ ส่งได้หลายอยู่เด้ส่วนบักใหญ่หนึ่ง
มีสอง มีสองอย่างนี่แหละพี่น้องหาในการหาหน่อบอนเนาะไปเกือบ
อ๋ออ๋ออยู่ได้อยู่เอ้ย
ออกอยู่ว่ะจะมีคนมาบ่อุ้ยแหกม่านไปเลยเอาน้ำไปเลยกินสองสองลาย <laughs>
นี่
สิเด้อ
นี่
เด้อุ้ยเนาะอุ้ยออกลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ยหมาค่ะหมากะแหกม่านรถเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ อย่างมาเด้อนอนอยู่อุ้ยนอนใหญ่
นี่นะ สิเด้อสิเด้อ
นอนใหญ่ดิดิ
สิเด้ออู้หน่อใหญ่ก็ออก
อู้นอนใหญ่นะอู้หยิบฮักเอาหยิบฮักเอาเก็บเก็บ
อุ้ยอยู่ใส่อยู่ใส่อู้มิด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 
เก็บเอาหยิบเอา สามฟองภาพเนาะ
อุ้ยน้องบอมเอ้ยมื้อนี้เฮาโซกหมานขนาดเลยเพราะว่าอันเฮามานะทุกคนยังบ่ทันมีคนมาคือน้องเฟสมาแท้
แต่เช้าแต่ตอนนี้ก็ได้
อืมเพราะว่าเฮาตื่นแต่เช้ามาหาก่อนเลยทุกคนก็มารอเบิ่งว่าสิได้แท้บ่หรือว่าหรือว่าเป็นนำอันเขาเจ้าบ่มาอยู่บนเจนี่ซื่อๆบ่ <laughs> นี่นะทุกคนแม่อันนี้นะน้อยใหญ่ขนาดเลยป้า
เออ หักเอาเลยหักเอาเลย
ก็สิขุดเอากระโพดโถ <laughs> เออหลายน่ะ
ไหนดีนะ เอาเอาถุงมาถุงมา
เอาเอาทะเลว่าสิเอากระปีมาน่ะนี่น้อยใหญ่พี่น้อง
นี่นะ
ว้า
โอ้จับเอาไม่อยู่
ว อักขนาดเลยนี่นะนี่
เนาะ ข้างล่างนี้เรียบนอกแล้วบ่
พี่นะ
อ้าย
อ้าย
เหยียบหน่อ
อ้าย
เห็นว่าหน่อไล่แล้วก็เหยียบอ่ะเนาะ
อืม ป้าหน่อออกลายคักพี่น้องเอ้ยเป็นตาสะอ่อนเนาะ
ซุ่มเดียวนี่นะพี่เนาะ ซุ่มเรียกแหกมาก
ป้าอันนี้นะซุ่มเดียวได้เฮียพี่น้อง
จำยิงก็เอาได้หลังๆไปหน่อไล่นะ
ฟาดอัน ออกอันซุ่มเดียวนี่ซะเนาะ
ทิม
<laughs> ให้ไปตื่นเต้นนะเอ้า ไปเบิ่งซุ่มอื่นได้ว่าออกบ่ จะเป็นน้ำเฮามาแล้วม่านปั๊บโลดไปอึซุ่มอื่นแล้วบ่ออกนะ
อืม เบิ่งซุ่มนั้นก็ออกอยู่
นั่นแหละ บ่ <laughs> ซุ่มนี้บ่ออกละ เอาเบิ่ง
แก่
เบิ่งซุ่มนี้เอา เอาปะมันคือแปลกแท้มันคือมีแต่ซุปเดียวอะ <laughs> ว่าแล้วนะตื่นเต้นเกินเหตุเลย อ้าว เลาะเบิ่งซุ่มอื่นก็คือแบบเงียบๆเงาๆเถอะวะเออออกอยู่ดี พี่น้อง
อ่ะไป
ส่วนบ่เข้าหรือนอกแก่
แต่ว่าสับเอา
ปวดปวดเลยพี่น้องเออ
พี่เคฮักเอาก็ได้นะ
ออกอยู่ได้
ป้าเลือดออกอยู่
นี่สิเด้อ
นี่
อืม
โคตรเจ็บเลย
คือหนามเมื่อกี้นะทุกคน
มันว่าเป็นน้ำนะคือว่าเป็นเขือไม้ที่ใช่
อืม ป๊าดเป็นตาสะออนคัก พี่น้อง นี่น้องพี่นะ
โอ้
ป้า พี่น้องอันนี้นะโอ้ย
โอ้ นอออก เกือบตาย
พุ่นนะ
เอ
โอ้พุ่นนะสองนอสามนออย่าปากอย่าปากหานอไม่พุ่นนะ
อ
เต็มเลยอันนี้นะพี่น้องฮัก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 น้อง เออ
เว้าซื่อกับมันทึกไงหย่อมหย่อมอยู่นี่
อ่อนจบจบอยู่พี่น้องพุ่นนะ อีคักแท้แนวนี้นะนี่นี่บอมบอมนี่
เดี๋ยวก็
นี่นี่ นะพี่น้อง
นอยักงาวอยู่อันนี้เขามันออกจากหาก
อืม อืม
อืม
ยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวอยู่มาเบิ่งมันมันกำลังแม่นอยู่
นี่บอมไอ้นี่นะเมียนไอ้นี่นะบอมอยู่ไหนนะ
เออเออมา
นอนน้อยๆนะ
มาเบิ่งอันนี้ก็แม่นน่ะ
อยู่ใส่อยู่ใส่
นี่เบิ่งอยู่อย่างมันกำลังแม่นอยู่นี่
ฮัลโหลนอนน้อยๆอันนี้เบิ่งขุดเอาเบิ่งเอา
อืม
กำลังเมียนนะ ฝนเพราะว่าฝนตกซะแด่น่ะเนาะ
อืม
อ้าค่ะพี่น้อง
โอ้ยเนาะเขาก็บ่ได้เอาเสียมมาเนาะเอาส่วนบักอย่างเงี้ยไหม เว้ย ขุดยากยาก อืม อืมนอนอย่างนี้แหละกินแซ่บนะ
อืม มาขุดไอ้นี่มาขุดไอ้นี่
อืมอันนี้เป็นไง
อืม นี่ป้อบักใหญ่ๆ
หน่อใหญ่เนาะ
อืม
อ้า นี่ เบิ่งดีๆนี่มาลีลิบลับอยู่เลยอู้หน่อใหญ่อยู่เลยเนาะมึงไหม
อืม นี่ พี่น้องซุ่มหนึ่ง
ยังยังบ่ควายซุ่มเลยนี่ยังไปข้างล่างนี่
มันก็น้อยใหญ่เนาะ
อืม
อืมนอดีนะพี่น้องคุณนะ อ้าน้ำเป็นไงน้ำน้ำฝนน้ำหมอกนี่ยังติดปลายนอโคตรคักเลยคุณนะ
เนาะ อืมหน่อข้าวเทข้าวว่ะ
นอใหญ่ขนาด บักหลายๆทุกคน อืม อีกนอนึงอันนี้กันนอใหญ่ขนาดอันนี้ก็ได้ นี่หานอบอนเป็นเสือนอบอนพี่น้อง
เอาอันนี้แน่
นี่นะ
โอ้งาม
นี่อีกนะ นอหลายขนาดเลย เนาะ ซุมีมันจะใหญ่เนาะ
อืม
ท้องกระหองเห็นนอแล้วเป็นตะเสียบขนาด
อ๋อ แข็ง ฝะอยากได้หากมันลาย
เนี่ยนี่นี่เห็นบ่ อืม อืมขุดป๊าบปัดหนึ่งเลย
อืม
ไป นอนนี่ นอนนี่ อะไร หักเอาซะ
อยากอันนี้นะนี่เอาไหมนั่น
อยากขุดอีกอยากมีฟิวขุดอีก
อืม
คือแบบมือนี้อากาศดีดีพี่น้อง เข้ากับเหมาะกับการมาหาหนอสุดๆเลยนะบ่มเนาะ
เดี๋ยวอู้นอนใหญ่อยู่
น้อยใหญ่วะ อืม มาขนาดทุกคนมาฮอดกันเลยนะ อืม
อืมทางนี้จะแม่นคัก หาหน่อไม้ไปขึ้นภู
นะ อืม
แต่ละปีมันขึ้นภูทั้งหมด
มาหาหนอวะ เอาหากระมานี่น่ะมาแล้วก็ย่างมานี่แล้วก็ลัดลงนี่ นี่ทุกคนเพิ่นก็มาหาหนอเนาะตำกัน นี่อู้หนอนี่นะหนอใหญ่แฮงพี่น้องเบิ่งไหม ปาดหักเอาเลย นี่อ่อนๆซะพี่น้องพุ่น นี่นี่อีกอู้ยคักขนาดพี่น้องพุ่นนะ นี่อู้ย นี่มีแต่หน่องามๆนะ หากะมาเทื่อแรกวะนี่ <laughs> เพิ่นก็หาแตมา อืม ก็พอออกอยู่ได้ล่ะ มานี่นะ อืมพุดช่วงสงกรานต์ดีเนาะ
มีต้นการ
เฮาก็ว่าจะไปเล่นสงกรานต์แล้วนี่บ่จึงบ่ได้มานี่ <laughs> เลือกที่จะมามือมือเขาไปเล่นสงกรานต์ ดีที่ว่ามาพอจะอีก <laughs> ต่างคนต่างมาพอกันต่างคนคิดว่าผู้เด็กก็ไปเล่นสงกรานต์ <laughs> นี่พี่น้อง
เมาละ วานก็เมาหมดมือ
ไปเล่นสิเด้อเมื่อวานนี่
กินอยู่เฮือนหั่นละบ่
เออ
เบียร์ห้าลังหกลังพูน
โอ้ นี่พี่น้องได้แล้วคุณนะ อืม มีแต่น้องงามๆนะทุกคน
คือว่าเขาห้าละสิ
อืม ห้าไปห้ามาเขาก็ได้อีก ใส่ถุง หลายแล้วปะ บอกเลย
เดี๋ยว
<laughs> อืม
จับปวดปวด อืม
ป๊าดคักขนาดเลยทุกคนพุ่นนะ
ป้า นั่นแหละ
นี่พี่น้องนอนนี่นะกำลังแม่นแม่นเนาะบอมเนาะ
อืม
ถ้าบ่เบิ่งดีๆนี่บ่เห็นซ้ำ อืมโอ้ข้าวขนาดใหญ่ๆซะ
อืมเราข่าว นี่ นอนนั่นนี่นี่ อะไรอะไร
นั่นสิอีกนอนนึงสิ
เห็นบ่
โอ้วันนี้อีกพี่น้องนะฟ้าฟ้า
นอนนอน อู้คือว่าเป็นน้ำๆอยู่เนาะ
อืมบึงนอนกำลังเมียนคักเลยทุกคน
อืมเราข่าวเลย
อืม
ทาจอยจะหัก
อืม เมียนตาสะอ่อนพอดีต้นสำนี้นะ ว้าว ไอ้ใหญ่ขนาดเลยทุกคน นะโอ้ยนะ นี่ป๊าดปักใหญ่ เสียงหักเอาตบตบอยู่ อืม ได้อยู่ ป๊าดคักขนาดทุกคน
เมื่อกี้นี่เขาน้อยตรงนี้เขาคือบ่เอา
<laughs> มีอีกเลย มีอีกนี่กำลังเมน
เสียออกมาอย่างนี้เป็น ตามสวนเป็นอย่างพูด
อืมโอ้ยพี่น้อง นี่ตาสะอ่อนเลย ทุกคน นอบอลออกเนาะ น้ำงาม
อยู่ได้ดินอนนอนไอ้
อืม
แค่นั้น
อืม ย้านไปได้หลายหากเอามา
มีผู้มาห้าเด้
อืม นี่พี่น้อง อืม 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 นอนง่ายคักเลยพี่น้อง นี่นะนอนง่ายอวบๆทั้งนั้นเลย อืม ว้าวนอนนี่นะพี่น้อง หักเอาตกอืมอ่อนฮะนี่นอนนี่อีก อืม อืม นอนนี่นะพี่น้องซุมนี่นะ นี่นี่ อืมหักเอาเลยอันนี้นะ
เอาว่ะ
อืมนี่นะ
อืม
อืมเอาขุดอันนี้ อืม เออมีแต่หน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อืม พี่นะโอ้
โอ้ ได้เห็นบ่น้อง
ข้าวใหญ่ๆ อืม มันจะมีอันนี้เนาะ อ่า คักขนาดเลยคุณนะ
เบิ่งดูเบิ่ง
ได้ซึ่งเดียวติดกำบอลอนความใหญ่
เบิ่งซอกมันก่อน บางเทื่อมันแม่นที่เพิ่นบอก พี่พี่น้องวิธีหาหน่อแบบใหม่ <laughs> มันต้องแบบนี้เอาเลือกไปเลย เบิ่งดูบางเทื่อเพิ่นเข้าพอได้ดิ <laughs> บางมีอันรอดรอดอยู่เลยอู้ซุ่มนั้นคือสิออกเนาะแต่ก็บ่ออก คือซื่อๆส่วนลาย
ห้านอห้านอแบบใดจึงให้ได้นอห้าแบบนี้
หน่อใหญ่ก็ยังว่าไข่ได้เบิ่งเป็นหน่อ
<laughs> เอา เอ็ดได้เด้ เฮาเหนียวเฮาล่าสุดตอนนี้แปลงร่างมาเป็นร่างที่สองกันเด้อทุกคนเฮามามองมองไม่แล้วเนาะบอมเนาะ
ส่วนสอง
ส่วนที่สองอันนี้นะทุกคน ดิ
ออกเด้อ
อืม
เขี่ยให้เขี่ยว่าเกือบเห็นออกหน่อเดียว
อืม
อือออกหน่อใหญ่เนาะ
อืม
เบิ่งอาชีพนี่กันนะ อืม ไปทราบเอามันตัวนี้ตัวนี้เนาะ เวลามาเห็นคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อผัดว่า
อืมทุกคน
ติ่นโคตรทอดนี่ ที่ช่วงงานเนาะ
หน่ออืมอืม
บ่แม่นอันอันมันต้นว่ะบ่แม่นเนาะ
อันนี้หน่อใหญ่คักเลยบอมพุ่นน่ะ
ป้า
อ่า
พันมาหาแต่บ่เดียวนี่ก็พอกินเนาะ
อืม พุ่นน่ะทุกคน ป๊าดอันนี้หน่อใหญ่ขนาด
แซ่บเด้นี่ อืม
ไปถึงอีก
เอาว่ะ
บ่บ่เอาก็ได้ติบ่เอาซะหน่ออึดเป็นอย่างนี้
นี่จ้ะ
ซึ่งอ่านส่วนอ่านนะทุกคน เป็นแบบเพิ่นบ่ได้จูดนะเพิ่นดูดเอาเนาะ
ป้าเลย ป้านอนเลย
แล้วมันแบบมันโป้งกระโตเก้าหั่นนะทุกคน
อืม บ่อนที่เราเคยพาทุกคนมาหาหน่อไม้แล้วเห็นงูเห็นซาบงูเนาะ
อืม นี่ไปดู
เอาพี่เบิ่งไหมพี่พี่นำมาเบิ่งไหม อ้างามงาม
ดูดิ
อืม
ป๊าดหน่ออันนี้นะทุกคน
อืมงามอ่ะ
อืม อืมหักเอาอ่อนจวดจวดอยู่คุณน่ะอู้ตบตบ
เอาใส่ถุงนอสัน
อ๋อ พี่นะพี่น้องอันนี้นะ
นอ หักเอา
โน่
นออยู่กองกันนี่เด้อ
โน่น้อยก็มีว่ะคุณ
อืม
น้อยใหญ่ค่ะ ป้า นี่ คักขนาดเนาะนะ อู้ มีแต่น้อยใหญ่
ลูกนอแล้วความเนียนเห็นปะ
พูดเอาอันนี้คนเลย
นี่นะ
พี่นะทุกคน อืม
มันหมดแล้วมันยังเนียนอยู่ปะ
คันเพิ่นทางนี่สิซ้ำเด้อเนาะบุญ ขนาดว่าเพิ่นบ่ทางเลยเนี่ยความน้อยอยากออกนะทุกคน
อันนี้เป็นคือว่าเป็นป่านอเลยก็ได้ได้เนี่ย
เออบ่นี่นะป้าน้อมืดกว่านี้นะ นอซอดนอเฮียนออันเด้อ
แต่เพิ่นเพิ่นบ่ถางมาบ่ถ่ายว่านี่
สิเด้อ อ๋ออันนี้ก็ออก ป๊าดกอดคุณนะพี่น้อง
กูดาอู้
อู้ นอบักใหญ่
นอนเป็นยังไง
บักอะไร
คือลองกัน
นี่
คนเหรอ
นอสั้นนอยาวปะปน
เนี่ยนอนแล้วนะ เออเห็นนอนใหญ่แล้วก็นอนน้อย ยันเป็นอันนี้แล้ว
อืม เป็นแล้วก็ นออะไรนะที่ตอนอีกอันเดี๋ยวก็เอาหมด
ฮักนอนน้อย
เออโอ้ยเยอะงาม
ย่างคาบนอนนอนสิอยู่ ต้นมันดิ
ถึกโมงคาม หักอะไรบ่
นี่
ดี
มานอนน้อยมาใส่ โอ้เขาเก็บนอนออกก็
อีกงอออกได้ปะ
ส่งยอด
ยามฝนเพิ่นเลยออกออกไล่ได้อีกคันออกเนาะบนเพราะมันซุ่ม
เริ่มแล้วได้นี่นะเริ่มแล้วได้เพราะว่ามันก็ฝนไหล
ป๊าดพี่น้องพี่นะ
นอบักไง
น้องบักใหญ่ อันนี้นะให้เต็มเลย อืมคุณละอู้เป็นปุ่มเลยพี่น้อง
อ่า
อุ้ยหักเอาอ่อนจวบจวบอยู่ คุณนะฟังเสียงหักละ
น้ำมาฟังเสียงหักนี่พี่น้อง
ฟังเสียงหักแล้วเป็นตาสะอ่อนเนาะ อืม เอิดยังแต่น้อยใหญ่ทุกคนคุณนะ อืม อ่าสิ่งนี้ก็โอเคออกว่ะ อืม อืม
อ้าปั่นไปเข้าป่าดูเนาะ มาหักแน่นี่
เออพี่น้อง นอติดตุยอุบวบทั้งนั้นเลยพุ่นนะ
อืม จ้ะ ต้อง
ป๊าดได้หลายขนาดพี่น้อง
อืม ถ้าไปซอกอยู่แคบเอาเนาะ
น้องบอมจนมาเอามาบ่รอดเนาะ เฮาสิเอามาปอกก่อนเอาเมื่อบ่ได้
เข้าเข้าโฮมพุ่นเนาะ
<laughs> เพราะว่า นี่ก็ได้นะเพราะว่ามันยาวนะทุกคนรู้ไหม อืม
อยู่นี่ก็อย่างไรนี่
อืม อยู่นี่อีกอยู่นี่อีกโอ้ยมีคงมีแต่น้อยใหญ่ทั้งนั้น
นั่นคือน้องใหญ่
ไป
เอาเอาเลย
ปอกเอาก่อนซ้อมเอาก่อน เพราะว่าซ้อมเอาพอพอให้ได้มือใส่อัน
อยู่
ใส่ธงได้
คันเฮามาหาแต่บ่เนี่ยก็พอเขียงเลยเนาะ
อืม
เฮ้เฮาบ่ฟ้าวมาหาเนาะ <laughs> เอาไว้แกงง่ายมื้อ
ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าเราสิได้หลายบ่เราไปหาซองมองเนาะ นี่ ว้าวอันนี้แม่น
นี่ อุ้ยได้หลายแต่ลูกละ
เออปาดมีแต่นอขาวๆทุกคนอันนี้แม่นนอที่เราไปหาอยู่บ่อนไฟไหม้หั่นเนาะทุกคนเนาะ
ตาย เอาไปล้างก่อนเนาะ
อืมมาเอาทอกไอ้นั้นมาเบิ่งบัดนี้นะธงที่สองนี่นะ
ไอ้นี่เปื้อนนะไอ้นี่น่ะอยู่
อืมแต่ไอ้ไอ้ธงนี้มันนอยาวเลยเด้ธงนี้นะไปไป
อืมอันนี้บองอันนี้นะ
ตาย บ่มีผู้ไปหา
ว้าว
ลูกเจ้าห้าเก่งแม่
นี่ทุกคนผลงานมื้อนี้ก็สิได้อยู่ประมาณนี้เลย
เอาเอาหน่อยง่ายๆนี้ขึ้นมา
โอ้ส่งตาแซ่บ
<laughs> อ่า บ่ได้ไปหาโดนละมื้อนี้ได้พอกินเด้อทุกคนเด้อ
ล้างก่อน อันนี้เป็นนอบงว่า แม่น
มื้อมื้อสูจิเมื่อแล้วไปหาไปเลยแกงอยู่
อือ
คือสิบ่ได้
พุ่น
บ่ได้ <laughs> เมื่อจิเมื่อมัดบ่ได้ได้
เออ ก็สิประมาณนี้นะเนาะพี่น้องก็สิพอกินกันได้หลายเติบเนาะเพราะว่าพอกินกันได้หลายเติบเนาะซึ่งมื้อนี้เราไปกับน้องอยู่กับตามที่ได้เว้าตรงเป๊ะๆเลยเนาะไปคือสิคุดคักๆเนาะซับโปกซับโปกแต่ว่าเสียทีเดี๋ยวเราไปญาติกับเพิ่น
เออมื้อนี้ได้หลายเติบอืม เฮา <laughs> บ่เพิ่นนั่นมาญาติกับเฮาเฮาไปก่อนเด้
ซอกต่อซอก เออเออเนาะเออเออ
อืมญาติกันทุกคนแล้วต่างคนต่างบ่เฮ็ดเนาะวันนี้นะพากันญาติ
เว้า เออ เปล่า
<laughs> ฟ้าววับวับบ่ได้ก็ได้
ก็คืนมาหาอีกอ้าวคือว่ามีหลายเนาะนี่
แท้จริงอันนั้นน้อยน้อยพอตะแมนทุกคนเฮาบ่ได้บึ้งดีบัดนี้นะพากันบึ้งแต่น้อยยาวๆบ่ได้ก็ได้
เออ เพิ่นผัดเบิ้งบัดนี้
<laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้เฮาก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อจังใดก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องบอมน้องยูเด้อบ๊ายบาย
แม่น คลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย